ตอนที่สิบเจ็ด ในห้องโถงบ้านช่างหม้อ กามนิตผู้จาริกแสวงบุญก็จบเรื่องลงด้วยประการฉะนี้ แล้วนิ่ง ตาเหม่อมองไปดูภูมิประเทศ มีอาการตริตรอง ส่วนพระตถาคตเจ้าก็มีพระอาการสงบนิ่ง ทอดพระเนตรภูมิประเทศเช่นเดียวกัน มองไปจะเห็นต้นไม้สูง บางต้นอยู่ใกล้ บางต้นอยู่ห่างออกไป บ้างก็รวมกันเป็นกลุ่มดูเป็นก้อนดำมืด บ้างก็เห็นแต่รางๆดั่งก้อนเมฆ แล้วหายไปในหมอกที่อยู่ห่างไกลออกไป เวลานั้นดวงเดือนอยู่พอดีตรงมุก ฉายแสงสว่างนวลเข้าไปถึงในบริเวณห้องภายนอก เหมือนกับผ้าขาวสามผืนทาบแผ่ไว้บนสนามสีเขียว ส่วนเสาทางด้านซ้ายเลื่อมสกาวราวกับบุด้วยเงินงาม ในเวลาดึกเงียบสงัดดังนี้ เสียงโคที่บดเอื้องหญ้าอยู่ในแห่งใดแห่งหนึ่งที่ถัดไป บางทีก็ได้ยินเสียงถนัดเป็นระยะระยะ พระทศพลผู้ทรงพระอนาวรณญาณ ทรงเล็งเห็นประพฤติเหตุทั้งมวลนี้แจ้งจบว่า ความจริงวาสิฏฐีมีความซื่อสัตย์อยู่ในกามนิตมาก ที่ต้องแต่งงานกับสาตะเคียนก็ไม่ใช่เป็นความผิดของนาง แต่เป็นเพราะบังคับและหลอกลวงด้วยอุบายทุจริต นางเองเป็นผู้วานให้องคุลิมานเข้าไปสืบในกรุงอุเชนี และเพราะองคุลิมานไปคราวนั้นเอง กามนิตจึงละอาคารสถาน ถืออนาคาริยเพศ ณ บัดนี้กำลังเดินเข้าหาทางแห่งผู้จาริกแสวงบุญ แทนการที่จะจมดิ่งหนักลงไปในห้วงความเฟ้อสนุกเพลิดเพลิน อันเป็นทุกข์โทษมหาภัย พระองค์จะควรตรัสบอกความที่วาสิฏฐีเป็นอยู่ในบัดนี้ดีหรือไม่ แต่ทรงเล็งเห็นอัธยาศัยกามนิตว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะทรงแจ้งให้เขาทราบ ด้วยยังใหม่ต่ออนาคาริยเพศอยู่ หากทราบเรื่องเข้าขณะนี้ กามกิเลสอันเพียงสงบอยู่ ก็อาจจะพล่านขึ้น ทำลายความพยายามแสวงความหลุดพ้นต่อไป เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงตรัสกับกามนิต ในทางที่จะอุดหนุนกำลังมุ่งสละกามว่า ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ ความประจวบกับสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์ นี่กล่าวตามความรู้สึกอย่างของท่านที่เป็นอยู่ กามนิต จริงทีเดียว เป็นความจริงที่ลึกซึ้งจริงๆ ข้าแต่อาคันตุกะ ใครเป็นผู้กล่าวคำนี้ ดูก่อนผู้จาริกแสวงบุญ ท่านอย่ากังวลถึงเลย ถ้ารู้สึกเห็นว่าเป็นความจริงเช่นนั้น จะเป็นใครกล่าวก็เท่ากัน เหตุไฉนข้าพเจ้าจึงไม่รู้สึกเห็นเช่นนั้นเล่า ถึงเป็นประโยคน้อยคำ ก็มีความจริงในเรื่องทุกข์ของข้าพเจ้าอยู่หมด ถ้าข้าพเจ้ายังไม่ได้เลือกครูเป็นศาสดาของตนแล้ว ก็ไม่ขอเลือกคนอื่น เป็นต้องเลือกท่านผู้กล่าวถ้อยคำนั้นเป็นปฐม เช่นนั้นท่านก็มีศาสดาที่ท่านรับเอาคำสั่งสอนและปฏิบัติตามนั้นมาแล้ว ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าออกมาถือเพศอย่างนี้ ความจริงไม่ได้ถือตามศาสดาอาจารย์ไหน ออกจะตรงกันข้ามเสียอีก ข้าพเจ้ามีความคิดในครั้งกระนั้น ตั้งใจแสวงหาความหลุดพ้นด้วยลำพังตนเอง เมื่อพักร้อนเวลากลางวันในละแวกหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ณ รุกขมูล หรือพักอยู่ในลำเนาอรัญ ข้าพเจ้าเข้าฌานเพ่งพินิจอย่างแรงกล้า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าได้ตั้งสมาธิตริตรองขบปัญหาเหล่านี้ อะไรคืออาตมัน อะไรคือโลก โลกคงที่หรือไม่ อาตมันคงที่หรือไม่ หรือว่าโลกไม่คงที่และอาตมันก็ไม่คงที่ หรือว่าอาตมันคงที่ แต่โลกไม่คงที่ หรือว่าโลกคงที่ แต่อาตมันไม่คงที่ ทำไมมหาพรหมจึงบันดาลให้โลกออกจากพระองค์ไป ถ้ามหาพรหมคือความบริสุทธิ์และความสุขอันเที่ยงแท้ไซ ไฉนโลกที่พระองค์สร้างจึงไม่บริสุทธิ์หมดจด และให้เกิดแต่ความทุกข์โทมนัสเล่า ข้าพเจ้ายิ่งตรินึกถึงสิ่งเหล่านี้เช่นนี้ ก็ไม่เห็นว่าจะได้บรรลุแจ้งซึ่งความจริง ซ้ำตรงกันข้าม กลับมีความสงสัยเกิดขึ้นใหม่เสมอ ไม่รู้สึกว่าได้เข้าใกล้เฉียดกลายความเห็นแจ้ง ซึ่งกุลบุตรยอมสละอาคารสถานออกแสวงหา อย่างมากแม้ให้กระเถิบใกล้เพียงก้าวเดียวก็หาไม่ พระตถาคต จริงทีเดียว ผู้จาริกแสวงบุญ เหมือนอย่างผู้เดินจะต้องการไปให้ถึงขอบฟ้ารำพึงว่า ไฉนหนอจะได้ลุถึงในวันนี้หรือพรุ่งนี้ ซึ่งแนวที่กั้นเขตสายตาของเรา ผู้ใดคิดแต่ขบปัญหาอย่างของท่านเหล่านี้ ก็มีลักษณะหวังจะลุถึงเหมือนคนเดินทาง หวังจะไปให้ถึงขอบฟ้าฉะนั้น กามนิตผงกศีรษะตริตรอง แล้วกล่าวต่อไปว่า ครั้นมาวันหนึ่ง เวลาเมื่อเงาไม้ยืดยาวออกไปมากแล้ว ข้าพเจ้าไปถึงอาสมแห่งหนึ่งในลำเนาป่า ได้เห็นชายหนุ่มหลายคนนุ่งห่มขาว กำลังรีดนมโคอยู่ก็มี กำลังผ่าฟืนหรือล้างถังอยู่ที่พุลำธารก็มี ในหอกลางของอาสมมีพราหมณ์สูงอายุคนหนึ่งนั่งอยู่บนเสื่อ และชายหนุ่มเหล่านั้นคงเป็นศิษย์เรียนลัทธิศาสนาอยู่ด้วย พราหมณ์นั้นได้ปราศัยปฏิสันถานข้าพเจ้าฉันไมตรี บอกว่าระยะทางจากที่นั่นไปถึงหมู่บ้านแรกก็เป็นเวลาเดินไม่ถึงชั่วโมง แต่ขอเชิญให้รับประทานอาหารพักแรมสักคืนหนึ่ง ข้าพเจ้าเต็มใจรับคำเชิญด้วยรู้สึกขอบคุณ ก่อนที่ข้าพเจ้าจะนอนหลับ ได้ยินคำสอนของพราหมณ์ผู้นั้นที่ดีและน่าคิดก็หลายข้อ รุ่งเช้าเมื่อข้าพเจ้าจะลาไป พราหมณ์ผู้นั้นได้ถามว่า ข้าแต่ท่านผู้จาริกแสวงบุญ ใครเป็นศาสดาของท่าน ผู้แนะนำให้ท่านออกแสวงหาความจริงชื่ออะไร ข้าพเจ้าก็ตอบอย่างที่ได้ตอบท่านผู้เจริญนี้ พราหมณ์พูดว่า ท่านรู้ถึงความจริงได้ไฉน เมื่อท่านเร่ร่อนไปแต่ผู้เดียวเหมือนนอแรด ไม่เอาเยี่ยงอย่างช้างป่าที่ไปเป็นโขลง มีหัวหน้าที่เฉลียวฉลาดชำนาญเป็นผู้นำ เมื่อพูดถึงคำว่าโขลง แกมองดูพวกหนุ่มๆที่ยืนอยู่รอบข้าง แต่เมื่อถึงคำว่าหัวหน้า ปรากฏว่ายิ้มด้วยความอิ่มเอมใจ แกพูดต่อไปว่า เรื่องอย่างนี้มีสภาพสูงและลึกซึ้งสุขุม เกินความคิดของบุคคลโดยลำพังจะคะเนเห็นได้ ถ้าไม่มีอาจารย์เป็นผู้บอก ก็เป็นเหมือนตำราที่ไม่ได้เปิดออกดู อีกประการหนึ่งในพระเวท ตามที่ท่านเสวตเกตสอนไว้ว่า ดูก่อนเจ้าผู้เป็นที่รัก เปรียบเสมือนบุรุษถูกผ้าพันตาไว้ มีผู้พาจากแดนคันธาระ และปล่อยไว้ในแดนมรุกันดาร ก็จะงมหาทางกลับไป เบื้องตะวันออกห่างไกลออกไปบ้าง หรือไปทางเหนือเลยเถิดไปบ้าง หรือสุ่มไปทางใต้เริดไปบ้าง เพราะถูกปิดตาพาไป แล้วจึงเปิดตาในที่ใหม่ ก็ย่อมจะหาทางกลับไม่ถูก ต่อผู้ที่ไม่ถูกปิดตามาบอกทางให้ ว่าทางนั้นแหน่ไปแคว้นคันธาระ ก็จะไปตามที่เขาบอก แล้วถามตามหมู่บ้านที่ละทางมา ก็จะถึงบ้านได้ความรู้โดยตรง เกิดสติปัญญามากขึ้นอีก เรื่องนี้มีอุปมาฉันใด บุคคลที่มีครูแนะทางให้ ก็มีอุปไมยฉันนั้น ข้าพเจ้าเห็นได้ทันทีว่าที่พราหมณ์พูดนี้จะเกลี้ยกล่อมให้ขอฝากตนเป็นศิษย์ ข้อที่แกทำทีชักชวน กลับทำลายความนับถือแห่งข้าพเจ้า เพราะข้อความในพระเวทบทหนึ่งที่ยังเจนใจข้าพเจ้ามีว่า ศาสดาย่อมไม่กระหายอยากได้ศิษย์ แต่ศิษย์ย่อมกระหายอยากได้ศาสดาเอง ตามนี้ซึ่งผิดกันตรงกันข้ามจากลักษณะพราหมณ์คนนี้นี่กระไร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าอยากได้ศาสดาผู้พ้นแล้วจากความร่านกระหายเช่นนั้น ก็ใครเล่าที่ท่านยกย่องกระหายอยากให้เป็นศาสดา มีนามว่าอย่างไร ข้าแต่พระดา ผู้ซึ่งข้าพเจ้าอยากให้เป็นศาสดานั้น คือพระสมณโคดมศากยบุตร ผู้สละสมบัติแห่งศากยราชออกบรรพชาแล้ว พระสมณโคดมพระองค์นี้มีเกียรติศัพท์อันดีงามเฟื่องฟุ้งทั่วไป ว่าเป็นพระผู้ซึ่งไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้บริสุทธิ์ รู้แจ้งในสิ่งทั้งปวง เป็นพระศาสดาของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้ตรัสรู้ มีปรีชาสามารถคือพระพุทธเจ้า ที่ข้าพเจ้าเดินทางมานี้ ก็เพื่อจะเฝ้าพระผู้ซึ่งไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า และถวายตนเป็นศิษย์ ดูก่อนผู้จาริกแสวงบุญ ก็พระผู้ซึ่งไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นผู้ตรัสรู้แล้วนั้น บัดนี้อยู่ณที่ไหน ข้าแต่พระดา อยู่ไกลไปทางเหนือในจังหวัดสาวัตถี แคว้นโกศล ถัดกรุงสาวัตถีออกไปหน่อย มีสวนเชตวัน อุดมด้วยป่าไม้ร่มรื่น ห่างไกลจากเสียงเกรียวกราวหนวกหูต่างๆ สมควรผู้ทำความเพียรจะบำเพ็ญภาวนาได้ สระมีน้ำใสปานแก้ว ส่งละอองไอขึ้นมาให้สัมผัสความชื่นเย็น และตอนที่เป็นทุ่งก็เขียวชอุ่มเดียรดาษด้วยดอกไม้ต่างๆสล่างสีนับไม่ถ้วน อย่างหลายปีมาแล้วเศรษฐีชื่ออนาถาบิณฑิกะ ซื้อสวนนี้จากเจ้าเชษฐ์ด้วยราคาเงินเป็นอันมาก ถวายเป็นพุทธนิวาสนสถาน ณ เชตวันอันร่มรื่นมีทุ่งว่าง ซึ่งนักปราชญ์ผู้มีปัญญาเป็นอันมากได้เคยผ่านเข้าไปแล้วนั้น ในเวลานี้พระพุทธองค์ประทับอยู่ และข้าพเจ้าก็หวังอยู่ว่า ถ้าขมักเขม้นเดินทางจากที่นี่ ในเวลาราวสักสี่สัปดาห์หะ ก็จะถึงจังหวัดสาวัตถี แล้วจะได้เข้าเฝ้าแทบเบื้องพระบาทมูล ดูก่อนผู้จาริกแสวงบุญ ท่านเคยเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมาแล้วหรือ ถ้าท่านเห็นจะจำได้หรือไม่ ภรดา ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าข้าพเจ้าเห็นก็คงไม่รู้จักพระองค์ ครั้นแล้วพระศาสดาทรงรำพึงว่า ผู้จาริกแสวงบุญคนนี้เดินทางจะไปหาเรา ได้ตั้งใจอุทิศตัวจะมาเป็นสาวกของเรา ถ้ากระไรเราพึงเทศนาหลักพระธรรมให้ฟังบ้าง แม้อินทรีย์ยังไม่แก่กล้าก็พอเป็นอุปนิสัย แล้วหันพระพักตร์ตรงมายังกามนิตตรัสว่า ดวงเดือนเพิ่งจะขึ้นมาตรงมุกบ้าน เวลากลางคืนยังอีกยาวนาน การนอนมากนักย่อมทำให้เสื่อมซึม เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความรังเกียจ เราจะแสดงธรรมของพระพุทธเจ้านั้นเป็นปฏิการแก่ประวัติที่ท่านเล่าให้ฟัง ข้าแต่พระราดา ข้าพเจ้าต้องการอย่างนั้นอยู่แล้ว โปรดแสดงเถิด ดูก่อนผู้จาริกแสวงบุญ ถ้ากระนั้นจงสดับธรรมที่จะแสดงต่อไปนี้ กระทำในใจให้ดีเถิด จบตอนที่สิบเจ็ด